สวัสดีครับ FC IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ มาเอาใจแฟนๆ ที่ชอบสายกระบะอีกสักหนึ่งคันนะครับผม คันนี้รถดีๆ คัดพิเศษคุณภาพดีๆ นะครับผม คันนี้คือ ISUZU DMAX นะครับ ปี 2003 เครื่อง 2.5 นะครับผม ประวัติดีนะครับ เจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะครับผม มือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ ซื้อโอนสดมานะครับ และน้องชายผมซื้อมาต่อนะครับ เขาบังคับโอนเปลี่ยนชื่อนะครับ ตอนนี้มีแค่ 2 ชื่อในเล่มเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้เพิ่ง service ใหญ่มาครบๆแต่งมาให้แบบสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีสันรอบคันนะครับผม สีสันเพิ่งเคลมประกันชั้นหนึ่งมาไม่นานนะครับผม เงาฉ่ำทั้งคัน เราขัดเคลือบสีให้แล้วอีกหนึ่งครั้ง สปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดี โช้คแต่งเบิกใหม่ทั้ง 4 ต้นนะครับ น้องชายผมทำเองนะฮะ พร้อมกับล้อแม็กสไตล์ BBS นะครับ ยางปี 24 ล้อชุดนี้พร้อมยาง 40,000 กว่าบาทให้ไปด้วยเลยนะครับผม คันนี้เป็นกระบะแคปเครื่อง 2005 ปี 2003 ไมล์แท้ๆ วิ่งมาแค่ 94,000 กว่ากิโลเท่านั้น 94,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม อดีตเจ้าของเก่านะครับ เป็นเจ้าของเชียงกงนะครับ ดูแลรถเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ ฟิล์มติดใหม่รอบคันนะครับผม พวกท่อน้ำต่างๆนะครับ รอบเครื่องนะครับ เราทำการจัดการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดจากตีเพชรนะครับทำในศูนย์ของตีเพชรเลยนะครับ และมีทะเบียนประมูล 4466 ของจังหวัดปทุมให้ด้วยนะครับ เฉพาะทะเบียนก็ร่วม 10,000 บาทเลยนะครับผม เป็นกระบะแคปสวยงามนะครับ สีสันเงาฉ่ำทั้งคันเลยนะครับผมนี่นะฮะส่วนทรงองค์เอวสวยงามนะครับ หล่อๆเลยนะครับ วัยรุ่นที่ชอบสายกระบะสายดีเซลนะครับผม คันนี้นะครับ ยังไงขับไปหญิงกรี๊ดหญิงเหลียวอยู่แน่นอนนะครับผม ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงาน ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ คอนโซลสวยงามนะครับผมนี่นะฮะภายในสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆเพิ่งถ่ายมาให้เรียบร้อยด้วยแล้วนะครับผมบิล service มานะครับตกรวมตกแต่งไป มากกว่าหลายหมื่นบาทแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ พวก book service ต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับ book service ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะครับ กระเป๋าเดิมตั้งแต่ป้ายแดงก็ยังอยู่ครบนะครับ สิ่งที่เพิ่งทำไปนะครับ ผมนี่นะฮะคลัตช์เคิร์ดเปลี่ยนใหม่นะครับผม16,000กว่าบาทนะครับรับประกันอีก 6 เดือนเพิ่งทำไปเมื่อตอนต้นปีนี้ครับตอนซื้อรถมานะฮะ แล้วก็ฟิล์มติดใหม่รอบคันนะครับผมล้อยางเบิกใหม่รอบคันนะครับผม <coughs> ไฟหน้าเบิกใหม่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับ จัดโบแบบ F55 มาให้ด้วยนะครับ พร้อมเดินท่ออย่างดีหล่อแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบเลยนะครับ นี่นะครับไมล์แท้ๆนะครับ 94,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้อง pan ให้ดูนะครับ 94,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องเกียร์จบช่วงล่างนิ่มเงียบไม่ไอไม่ควันกุญแจมีเป็นรีโมทมาให้ด้วยนะครับทำแบบรีโมทของรถรุ่นใหม่นะครับกุญแจแบบพับได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เป็น central lock นะครับผมกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะฮะ นี่นะฮะและไฟคู่หน้านี่เบิกใหม่ด้วยนะครับเป็นไฟเบิกใหม่นะครับเป็นไอตัวหลอดเขาเรียกว่า ไม่ใช่ LED ไอ หลอดแบบ มีไอ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกหลอดแบบไหนติดอยู่ที่ปาก เป็นหลอดแบบมีกล่องนะครับเป็นซีนอนเขาเรียกว่าหลอดซีนอนครับผมทั้งสองดวงนะครับผมห้องเครื่องนี่นะฮะเพจเดิมทุกอย่างอยู่ครบเลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดนะครับแล้วก็หลุมอะไรไอพวก เบ้าต่างๆนะครับเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะฮะนี่นะฮะ สวยงามนะครับซอกเดิมซอกเดิมจากโรงงานหมดมีโบของ GReddy F55 เดินท่ออย่างดีนะครับและที่สำคัญนะครับท่อน้ำรอบตัวต่างๆนะครับเปลี่ยนที่ศูนย์ของตรีเพชรนะครับใช้ของแท้ทั้งหมดนะครับผมรับรองเอาไปพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับภาษียาวยันปี68นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามานั่งอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านดีนะครับผม สายกระบะสายดีเซลที่ชอบ D-Max นะครับเป็นรถที่อึดถึกทนนะครับผมคันนี้เครื่อง 2005 นะครับเครื่องไดเรกนะครับผมขับขี่ดีนะครับบูทติดเท้าดีนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวลองแซดให้ดูนิดนึงนะ นี่นะครับผมอัตราเร่งดีเลยนะครับผมเอาไปเรียกได้ว่าพร้อมใช้งาน พร้อมซิ่งพร้อมแซดได้เลยนะครับผมหญิงกรีดหญิงเกลียวแน่นอนนะครับไม่อายใครแน่นอนนะครับผมรถมีสไตล์นะครับผมแล้วก็สภาพดีๆประวัติชัดเจนไมล์น้อยๆแบบนี้สำหรับรถปี 2003 ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับผม กรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม เห็นคลิปแล้วถูกใจนะครับรีบจับรีบจองนะครับผมมาดูรถไม่ได้นะครับเรามีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้าน 24 ชั่วโมงเพียงแค่ท่านมัดจำมา เท่านั้นท่านก็ได้รับรถไปเลยนะครับขับขี่ดีนะครับ เนี่ยบูทแบบฟิวฟิวเลยนะครับหล่อๆจริงๆนะครับผมสำหรับสาย D-Max นะครับเราสงวนราคาให้นะครับแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับได้กระบะดีๆแบบนี้ประวัติดีๆแบบนี้ไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเฉพาะล้อยางนะครับก็ 40,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมไหนจะไปเก็บ service ต่างๆรอบตัวเครื่องอีกก็อีกหลายหมื่นบาทนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยเราไม่ค่อยได้เอากระบะเข้ามาขายนะครับแต่ถ้าเอามาทั้งทีเราต้องคัดแต่ของดีๆของเทพๆมาให้พี่ๆ FC IZE USED CAR เท่านั้นครับผมขอบคุณครับ